คนสั่งออเดอร์ คนสั่งออเดอร์จิหล่อบักหลายหนึ่งผู้ใดสิขุดให้บาดนี้น่ะ
แต่เราลากหัว
ฮะ ไก่รับอยู่บ่
ไก่ ไก่
แน่ใจนะ เอาเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด
เอาวิธีแล้วก็ขุดน้ำมองไหนมีหูมัน ถ้าหูขี้เข็บมันก็สิน้อย
เอาถ้าเป็นรูจิหล่อเดะ
ๆหูจิดอมันสิมีทางมันสิมีดินออกมาออกมา
อ๋อ มีดินอยู่ตรงหัวมันน่ะ
และและเฮาก็ขุด เฮาก็เสิร์น้ำลงไป
เออ เอาบ่ขุดบ่
บ่ขุดเออขุดก่อนเสิร์น้ำ
เออ
แล้วก็รอ
มันสิออกมา
แม่น
โอ้ ใช้วิธีนี้
ถ้ามันหายหายใจบ่ได้มันก็ออกมา
บ่สิได้จักโตอยู่บ่เขาสั่ง เขาสั่ง เขาสั่งสี่ร้อยโตเดะ
ได้ไปหากับผู้กัน
สิไปกับผู้กัน
อืม
โอเค รับปากเขาแล้วนะนี่ รับปากในเฟซแล้วนะ
รับปาก
รับปากนะ
สี่ร้อยตัว
จิ๊บจิ๊บบ่
จิ๊บ
เออ มั่นใจ
มันใจจิ๊บจิ๊บ
แหน่ขี้คุยแต่นาย
จิ๊บจิ๊บ
ขี้คุยคือแม่คัก <laughs>